ครับผมจาน โอ เค ดี โกลเด้นทาวเก้ากิโลครับ ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวส่ง มอบงานลูกค้านะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เป็นยังไง นัด
ครับผม
เป็นยังไงวะ
ใส่บวกบวกกับบวกบวกเอ้ยบวกลบ
โคโบโคลบอีกอย่างอีกเนาะบานนี้เนาะ ไอ้ยังล่ะ
อ่าได้แล้ววันนี้ครับ ใส่รีโมทใส่ทางนี้
อ้าว เป็นยังไง โอ้ยบ่ต้องตื่นเต้นโอ้ยมันระบึนนี่ตื่นเต้นยังอ
ครับบ่ตื่นเต้นบ่ บ่ตื่นเต้นี
ก
อ่าอินพุตครับอันนี้
ซัม ซัมซุงมันต้องตั้งขา ใส่เลย ซัมซุงตั้งขายเขาจะปึดหนึ่งเฮ็ดดีได้เสียบเลยยัง สามบ่ ทีหลังเนี่ยอันดับนี้สิอันดับแรกเลย แจ้งคือไม่ต้องเห็นหยัง เสียบสายสัญญาณให้เขาแล้วก็ให้เขาโหลดมันจังบ่เสียเวลา แล้วเขาจะไม่เห็นอย่างอื่น
ป้าเสียบไว้ให้แล้ว
เออนั่นที่ที่แรกนะมันจังด่วน ตอนนี้เขามาเริ่มต้นให้เสียเวลาเขา เดี๋ยวเราจะมาใส่ฐานรีโมทที่หลัง เดี๋ยวเขาจูนอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบสาม ข้างล่างพอกดอินโฟมันต้องได้ แปดสิบกว่าคือกัน นี่ถ้าเบิ่งสีสมบูรณ์ตามแผนบอ การติดตั้งการจูนนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่อง บรรพตทีวีเซลล์ ชาแนล นะจะมีคลิปล้างแอร์ติดตั้งจานแก้ปัญหาจาน ตอนนี้เราค้างซ่อม แอร์พานา นัดลูกค้ารอบบ่าย จริงๆแล้วอันจานทู่ของเจ้าเนี่ยสามารถใส่สองหัว ใส่สองหัวก็ได้เฮาก็เบิ่ง
อืม
แยกมาข้างล่างก็ได้
อืม
ได้แล้ว
ได้
ตอนนั้นไอ้ทู่มันแน่นยังบ่เดินสายมันนี่แม่เขาที่แรกว่าสิเอามาเบิ่งข้างล่างน่ะมันเบิ่งบ่ได้ตอนนั้นตอนมา
อ๋อเออนี่มีสายเดินไปข้างบนแล้วจริงๆเขาตัดต่อสายข้างบนมันก็ลงมามองนี่แล้ว
เออ ครับที่แรกว่าสิเอามาไว้นี่แหล้วบ่ได้ว่าสิในห้องนี้บัดนี้มันมาข้างล่างมันบ่ได้
บ่
ตอนเขามาอยู่ใหม่
นี่เนี่ยเขาบ่แกะนี่
เออ
แสดงว่าเขาเอามาวัดเบิ่งแล้วมันบ่มีสัญญาณมันมันต้องแกะบอกเบิ่งว่าเขาต่อให้เฮาบ่
เออบ่มีสัญญา เออแม่นแม่นสิแม่นสิแม่นที่แรกว่าสิเอามาไว้นี่
ๆแสดงว่าเขาบ่ต่อมองนี่ล่ะมองมองมองที่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะ
เออ บ่ต่อให้ แม่น
อ๋อ
ทู่เขาบ่เสกบ่แกะ
เออเราเพิ่งมาต่อเด้เขาอันนั้นไปซื่อๆ
เพิ่งต่อให้วางสายลงมาแล้ว
ว่า ว่าอยู่
ที่จริงว่าต้องได้เสียตัวนี้อีกซ้ำ
นั่นน่ะเอ๊ะยังเขาจึงเจาะลงไปจริงๆมันมีสายลงไปในห้องนั่นแล้ว
ครับครับ
ครับ
เราเพิ่งมาต่อให้
ที่แรก ที่แรกก็ว่าสิเอามาไว้นี่แหละข้างล่างบัดนี้
อืมดีแล้วล่ะผมจังจะได้ขายใหม่
เอาขึ้นมาได้บ่
อุ้ยคำนั้นบ่มักเลย
บ้านนี้พอเอามานี่มันบ่ได้ว่านี่
บ่ได้เพราะว่าคัน
บ่ได้แล้วเขาบ่ต่อเราเพิ่งมาเบิ่งนี่
คันเขาเกะปุ๊บเขาสิฮู้ว่าจะได้คำตอบ
เราขึ้นไปอันเช็คข้างบนแล้วว่ามันคือบ่ตอดของเราเนาะเราว่าสองสายเราเลยมางัดตัวนี้เบิ่งเขาบ่ต่อเขาอันนั้นไปซื่อๆมีหน้ามันใส่บ่ได้ลูก
อืม เออ มันไปไหนลอยไว้เสียบไว้ซื่อๆ ครับผม ครับผม
ก็แต่มันได้ตั้งแต่มือที่ว่าอันใส่อันนี้
เอามาได้
โอ้ยผมก็สิหมดสิทธิ์ตัวซะแล้ว
ค่ะเจ้าสิได้เงินเนาะว่าซั่นเนาะโอ้ย้เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้ละเอียดอยู่
โอ้ โอ ยนำฝากเขาสร้างให้เป็นลูกค้ากันแล้ว
เจ้าเฮ็ดให้ละเอียดอยู่เนาะ
เอาละมีสองจานเลยบ่น้อยหนาไผแล้ว
บ่น้อยหน้าไปมันเสีย
บ่น้อยหนาได้เฮือนนี่มีสองจาน คันสิเบิ่งจุดที่สามก็แค่ใส่สองหัวเข้าไปจานใดจานหนึ่งก็ได้
อืม
ครับ
บ่น้อยหน้าไปแต่ว่ามันเปลืองเงินตัว
ใส่งั้นแน่ครับผม
โอ้ยอย่าบอกหลาย
อันแบ่งให้คนศรีสะเกษแน่
จนบ่มีสิใส่พุ่นละสร้างเอ้ยอย่าบอกหลาย เอาบ่แล้วเอาบักม่วงมากินนั่นเด้อบักม่วงน้ำดอกไม้มาจากบ้าน
โอ้ โอ้มาแต่บาทเลยขอบคุณหลายๆครับผม
เออ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาบ่กินสมควรเป็นมันเจ็บ
อืมครับผม แต่ว่าอัน
ว่าอยู่เฮือนเป็นตลอด
อันก่อนกลับเฮือนจังไดก็อย่าลืมมันซิมหนูอันทางนี้เนี่ยเด้อ
โอ้ยข้อยบ่กินหนู
ว่ากินหนูเตี้ยวผิดหวังเลยสนะ
ข้อยละบ่กินหนูนอกจากลูกชายเด้อหาเขาอยาก
มัดซิดตัว เอ ออันลูกชายพยายามเฮ็ดให้หอมๆเด้อ ให้แม่อดแม่ก็ซิมก่อนนะ
เออข้อยบ่กินเด้อ
บ่
หนู ปลาไหลปลาไหลปลาบูปลาหยังข้อยบ่กินกบเขียดข้อยบ่กินข้อยอยู่บ้านกบบ้านเขียดแต่ข้อยบ่กิน
แม่น เออ
ตั้งให้พร้อมเด้อ
คันเจ้าบ่เว้าว่าลาวเนี่ยเขาว่าเจ้าคนจีนได้นะ
บ่
จะไปออกทางจีน
ข้อยบ่กิน
เดี๋ยวเบิ่ง อันช่องสามมันสิได้ตามแผนบ่นอ
โอ้ยเนาะถ้าสั่นบ่ได้มาเสียเงินเนาะเบียนเนาะเขาบ่ต่อตรงนั้นให้มีปลั๊กอยู่มันเสียบบ่เข้า
อืม
เราเพิ่งมาอันถอดออกต่อได้หั่น
เจ็ดแปดสิบกว่า
เราว่าอั่นโอ้ยว่าซั่นข้างบนก็บ่มีมันคือบ่ตอดเครื่องเราเราเลยมาถอดปลั๊กตรงนี้เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ อ่า เดี๋ยวโตรออยู่หมองนี้จักเบิดหนึ่งเด้อ
ซั่นบ่ได้ใช้สองจานปานนี้ดอก
มันสิขึ้นแปดสิบสามให้เฮาบ่แปดสิบถือว่าได้อยู่
อืม
แล้ว
ครับเดี๋ยวสิลอง
เขาเอานั้นไปซื่อๆเขาบ่ต่อสายดำเขา เรามาอันนี้เบิ่งให้แล้วว่านี่ก็ของเขาบ่ต่อให้เจ้า ขาดเราสิได้เงิน เนี่ยเราไม่ล้างแอร์ยังไปติดต่อเรานั่น
ล้างแอร์ติดกล่องแล้วครับ
จักบาทละล้างแอร์
ล้างแอร์ห้าร้อย
เออ
คันไกลพื้นที่เจ็ดร้อย
เจ้าตู้เจ้าอยู่
อยู่อั่น เครือสหพัฒน์พู้นนะครับ
บ่ที่มันไหมไอ้ที่แมวมันไอ้มันบินมันเข้าไปเมื่อวาน
เครือสหพัฒน์แหลมฉบังสนามบินนะครับ เครือสหพัฒน์แถวหนองข่า
อืม อืม
เจ็ดหกเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ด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 
มันสิได้แต่กล่องสิ บ่ต้อง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เสือบ่บ่ขึ้นคือว่าหรือว่าเขาต่อไปให้
เจ็ดเก้าหกเก้า เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม เจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบอยู่เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
ไปทางขางซิบ่ได้ละคือหมอนมันขึ้นปาก
เจ็ดเจ็ด
ไปขางบ่ได้เลย
มันฮ้อนบ่
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปดสิบ แปดสิบอะ ได้แค่แปดสิบ
คือติดปลั๊กอันเดียวมันหลุดเด้
เจ็ดเจ็ด
มันหลุดเมื่อกี้
เอาเสียบ
เสียบมาที่เสียบเข้าไปขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
แปดสิบ เจ็ดเก้าแปดสิบ
ขึ้นละไฟขึ้นละเมื่อกี้มันหลุด มันเสียบเข้าไป
เจ็ดเจ็ด
เมื่อกี้มันหลุด
เจ็ดเก้า
อากาศเป็นที่อากาศ
แปดสิบปะเออ
เป็นที่อากาศ
นิ่งแล้วแปดสิบ
อากาศอากาศครึ้ม ข้อเสียของจานน้อย
อืม
โอเคครับเต็มที่ได้แปดสิบจุดนี้